เป็นเพลงที่ปิดสวัสดีค่ะพี่ติ๋มนะคะจากพี่บุญนำนะคะ น้องยายอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ๋มนะคะขอบคุณค่ะที่มาทักทายอบเด้อนะคะ เดี๋ยวก็จะลงแล้วนะคะ เอาเปิดร้องเพลงอ่า ตัวไกลใจเหงาก็จะ บายบายทุกท่านเลยนะคะเพราะมันดึกแล้วเนาะเดี๋ยวโยมจะโดน เขา โดนเขาเอาอ่าร้องเรียนนะคะขอบคุณเจ๊เจ๊ขอบขอบคุณเท่าไทยบ้านน้องพรพระนะคะพี่ติ๋มพี่สันทนีนะคะพี่สาวยายวาดและพี่สาวเจอาร์นะคะคุณยายโฉมนะคะแล้วก็ คุณยายโฉมแล้วก็น้องบัวนะคะแล้วก็ใครเนาะ น้องตานะคะคุณ คุณมดนะคะ แล้วก็น้อง น้องหนุ่มเนาะประแดกขวานแล้วก็น้อง ภากรนะคะแล้วก็น้องบาวิทนะคะแล้วก็ปีเตอร์นะคะ thank you Peter thank you very much ขอบคุณสาว จี อาร์ ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกโลกทุก ทุกเลิฟทุกไล่ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณน้องเอด้วยเด้อนะคะ ขอบคุณในโชมด้วยนะคะ เจ๊เจ๊ก็สวัสดีจ้าเพื่อนนะคะ น้องคนพาเจ๊เจ๊สวัสดีจ้านะคะเราสวัสดีกันทั้งวันนะคะ ในชมสิค่ะคุณบุญนำนะคะ แล้วเพลงนี้เราจะกล่อมกับทุกคนนอนนะคะ ใช่สวัสดีทั้งวันจนหลับนั้นเจ๊กๆนะคะแรกๆเราก็งงเลยว่าอยู่ไปอยู่มาก็ต้องสวัสดีว่ามีไม่มีคำอื่นคำไหนจะพูดต่อนอกจากคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีกันทั้งวันนะคะโอ้ตั้งแต่เช้ายันนอนนะคะ สุริยันจันทรา ที่จากฟากฟ้ายังมีเวลา มาเยือน แต่ใจเธอสิเชเชือน ไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยัน จันทราสวัสดีค่ะน้องพร หรือรังเกียจว่าจน จึงไม่มีคน เข้ามาเมตตาสวัสดีค่ะน้องหอยทอดน้องโตเกียวนะคะ โท เรามันชาวนาใช่หรือเปล่าเนาะนะคะไม่มีปัญญา มาแข่งบุญใครถ้ายาถ้าคุณก็ขอโทษนะคะหอยทอดหิวๆนะคะ มองฟ้า ว่างว่าง หมดทางเมื่อเธอ จากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผาขอบคุณนะคะน้องหอยทอดนะคะ เธอคงลืมฉันแล้ว จึงเปลี่ยนแนว เมื่อพลาดจากเรา เมื่อทั่วไกลหัวใจเหงา ในใจเรา นั้นเฝ้า แต่คอย ขอบคุณนะคะคุณนายโฉมนะคะ นายโฉมสวัสดีค่ะน้องหอยทอดน้องพรก็ น้องพรอ่าพานพรก็พี่สันตนีนะคะ พี่บุญนำกับหัวใจกันกดหัวชนสวัสดีค่ะคุณนายโฉมนะคะขอบคุณค่ะน้องหอยทอดนะคะ น้องพรปาก็ พอนักร้องนักเล่าสวัสดีครับนะคะ มองฟ้า ว่างว่าง หมดทาง เมื่อเธอ จากไกล มอง